นี่ก็ โอ้โห นี่คืองานหนักนะคะ งานยากๆ ที่ต้องให้หลานช่วย หนึ่ง สอง สาม โอ้ หนึ่ง สอง สาม เออ พูดอ่ะ มันโน้มรากของต้นอันนี้ พี่น้อง เออ ซุกไปหลายๆ เออ รากของต้นนั้นจะเฮ็ดไว้จั่งใดคุณลุงมานี่
ไม้ไผ่มา
ค้ำยัน
ค้ำยันไว้ก่อน
คือมันล้มลงมาเพราะว่ารากมันดึง รากมันป่งออกมา มันก็ดึงให้ตอโน้มลงมาล้ม มันก็เลยอยู่ไม่งาม ถ้ามันขึ้นได้ เดี๋ยวคุณลุงต้องดึงลีลาวดีต้นนี้ไปด้วย เนี่ย แต่ละต้นนี่โน้มอยู่เบิดทุกต้นเลย
ไปบ่ได้แล้ว
ลีลานั่น
แต่มันแน่นนั่น มาตอกก่อน
ค้อนบ่ได้เอาลงมา บ่ได้ว่าสิเฮ็ดหลายปานนี้นะ แต่ว่าพอดีหลานมาก็เลย คุณลุงทำคนเดียวน่าจะยาก ก็เลยให้หลานช่วยนะคะ เอาอะไรมาตอกให้มันเงยหน้าขึ้น เพราะว่าตรงนั้น เดี๋ยวป้าพาไปดูนี่ มันเป็นซอย มันเป็นซอยเล็กอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องมีต้นไม้ประดับด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ นี่ไง นี่เลยที่ป้าเรียกว่าซอยกล้วยพัดนะคะ เพราะว่ามีกล้วยพัดเยอะตรงนี้ที่ริมทาง ซอยกล้วยพัด แล้วก็เป็นทางเดินขึ้นด้านข้างของเวที บื้อ อยู่เด้ ป้าเปียกสร้างบริบทแล้วก็คอนเทนต์ไว้ คอนเซปต์ไว้อย่างคัก อันนี้ก็คือประตูขึ้นเวทีด้านข้าง แล้วก็ทางโน้นก็เป็นประตูขึ้นเวทีด้านหน้าพุ้นแล้ว เฮ้อ ตามประสาผู้เฒ่าเอ่ย วัยเกษียณนะคะ เฮ็ดไว้ลูกหลานก็สิได้ใช้ประโยชน์ได้ในวันข้างหน้า แต่ว่าตอนยายอยู่ยายก็ต้องการคอนเซปต์แบบนี้ คือเป็นลานเพลินที่จะมีความสุข มาเล่นตรงนี้แล้วเราจะมีความสุขตลอดนะคะ ไม่ว่ามากินข้าว มาปาร์ตี้ มาร้องเพลงเต้นรำได้หมดนะคะ และทีนี้ด้านข้างของถนนน้อยที่ป้าเรียกนี่มันก็จะต้องมีไม้ประดับใช่ไหมคะ ตรงที่น้องปอมยืนอยู่นี้มันเป็นกระถางของบัวปทุมมาแล้วก็บัวลายนะคะ เวลาที่ถึงฤดูกาลเขาก็จะเกิดงอกขึ้นมาหน้าฝนนะคะ ฤดูฝนงอกขึ้นมาแล้วก็จะเกิดดอกเหมือนที่ป้าเคยถ่ายลงคลิปให้ดู ก็คือตรงนี้ แต่พอฤดูแล้งมันจะไม่มีอะไรหรอก มันจะมีแต่กระถางเปล่านะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละมันเป็นบริบทของเราว่าตรงริมทางเดินก็ต้องมีไม้ประดับ ความจริงแล้วป้าปลูกต้นไม้เหล่านี้ไว้ก่อนแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยพัดหรือว่าตาลฟ้าตรงนี้นะคะ ป้าก็ปลูกไว้ก่อนที่เราจะทำทางเดินตรงนี้ เมื่อก่อนมันแฉะๆ มันเป็นแค่ ทางน้ำไหลร่องน้ำอะไรก็ว่าไปมันไม่เป็นระเบียบนะคะ ป้าก็เลย จัดระเบียบโดยการทำเป็นทางเดินเล็กๆเลย แล้วก็ จากไม้ที่เราปลูกเอาไว้ มันก็เลยกลายเป็นดอกไม้หรือไม้ประดับริมทางโดยปริยายนะคะ
เอาอันฟางมากัน ฟัง
มันก็เลย
ฟังฟังฟัง
นี่แหละ มันก็เลยสวยงาม มันก็เลยสวยงาม มันก็เลยได้ที่เลย อันนี้พักพี่น้อง แต่ว่าเวลาที่เกิดมามันก็มีความสวยงามประดับได้ด้วย แต่ตอนนี้ป้าจะต้องตัดใหม่ ตัดลงให้สั้นกว่านี้ อันนี้น่าจะเป็นคุณลุงมาตัดออกจากทางนะคะ มันเลื้อยมาริมทางก็ต้องตัดออก แต่ว่าตัดมันยาวไปมันไม่เกิดเนาะ เดี๋ยวป้าจะต้องตัดใหม่ ให้มันสั้นลงกว่านี้นะคะ กระถางที่เห็นว่างเปล่าอยู่นี้นะคะ เป็นในที่เขาทำมาจากล้อรถยนต์เนี่ย ก็คือกระถางของไม้ประดับทั้งนั้นเลย พวกตระกูลบัวปทุมมานะคะ ตระกูลบัวลายบัวปทุมมา โอ้โห เวลาหน้าฝนมันจึงว้าวมากสำหรับซอยนี้นะคะ มันว้าวมากเลย ไปเอามาจากทั้งที่ร้านขายไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ หัวไร่ปลายนาของพี่น้องเขาเก็บมาฝากนะคะ
กลาง
โอ้โห เงยหน้าแล้วสำหรับตอของ จงอาง บุ้ย เพิ่นเรียกได้เพิ่นพาเรียกว่าจงอางว่าซั่นผู้เพิ่นเอามาให้เนาะ ผู้ปกครองนักเรียนเอามาให้เพิ่นเรียกว่าจงอางนะคะอันนี้ คุณลุงใช่ใช่ค่ะ อันเล่มออกคือแต่งให้มัน คุณลุงคะ เดี๋ยวงานแต่งเอาไว้ก่อนเถอะคุณลุง เอาไว้ก่อน เอาแค่ให้มันขึ้นก่อน อันยากๆหลานจะได้ช่วยก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งทีหลัง ทีนี้ก็เป็นงานของ ตอนนี้คุณลุงก็จะแต่งต้นเข็มใหญ่นะคะ เข็มใหญ่นี้ก็ ต้องได้รับการตัดแต่ง เพราะว่ามันยาวเฟื้อยขึ้นไป ยาวเฟื้อย คุณลุงเราจะเอาอันนี้ไว้ตรงนี้ไหมคะ ตัดหลายครั้งแล้วมันก็ไม่ตายเอาไว้ซะเนาะ คุณลุงไว้กินเนาะ
ยัง
เพกานี่
โอ้ยมันเกิดบนมันเอาไว้หันก้อนนะ
เพราะว่าตัดหลายครั้งแล้วมันก็เกิดยอดขึ้นมาทุกทีเลยเอาไว้กิน เอาไว้ในบ้านจะได้เก็บกินใกล้ๆคน เอาไว้นี่แหละ ไม่เป็นไรหรอก เพกา มีสองต้นเลย เอาไว้กินผลของมันเนาะ น้องปอม เอาไหมทองไป ไว้หรือมันไม่ยอมให้จับนะไหม
อย่าไปนะมันเถอะ
ไม่จะให้เปิดประตูเอากิ่งไม้ออกไปไงคะคุณลุง เพราะว่าเสี่ยงมากไหมทองถ้าออกไปแล้วก็ชอบวิ่งลงห้วย แล้วก็ไม่อย่างนั้นก็วิ่งมาข้างหน้า <laughs> มาไล่รถ และแถวบริบทแถวๆนี้เราจะต้องทำให้สวยในครั้งต่อไปนะ แต่ตอนนี้เอาแค่ให้สะอาดก่อนนะคะ เอาแค่ให้สะอาดก่อน ไม่มีใบไม้แห้งรกรุงรังก่อน ไม่มีกิ่งไม้ อู้ คุณลุง ระวังแน่เด้อ อ้าว กิ่งมันมาลงมาโดนอันนี้ป้า แดงอุบลของป้ากระถางงาม โดนกิ่งเดี๋ยวหักนะคะ ทำยังไงดี เดี๋ยวก่อน ดูคุณลุง ตัดแต่งเข็ม เข็มใหญ่นะคะ อันนี้เป็นเข็มใหญ่ แต่ว่ามันต้องตัดไว้ให้เป็นทรงพุ่มเท่านั้นเองสำหรับตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันปล่อยให้ใหญ่ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ บริบทมันไม่ได้อยู่แบบนั้น แต่มันเป็นเหมือนกระถาง ถึงแม้ว่าจะลงดิน แต่เราก็เหมือนประดับข้างทางเป็นไม้กระถางทรงพุ่มนะคะ อยู่ตรงนี้ ต้องแต่งเอาไว้แบบนี้แหละ น้องปอมนี้ ตรงนี้ทีหลังเราก็จะมาทำเหมือนกันนะคะเนี่ย ตรงนี้คือกลุ่มของโป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนเมื่อก่อนนี่งามสวยงามมาก แต่ตอนนี้เขาอะไรนะ เขาเรียกว่ามันโทรมแล้วนะคะ มันก็อายุเยอะแล้ว มันแก่แล้ว เราจะต้องตัดแต่งใหม่ ปลูกใหม่ หรือไม่ก็เอามาใหม่นะคะ เพราะว่าพันธุ์นี้ก็อาจจะไม่งามแล้ว ไปเอาพันธุ์สวยๆมาประดับตรงนี้แทนนะจ๊ะ ป้าก็จะถ่ายเก็บภาพบริบทของเราชาวกระท่อมชมจันทร์เอาไว้ให้ชมกันค่ะ งานหนักงานยากส่งท้ายปีเก่า ก็เหลือตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าต้นเกตพี่น้อง กลุ่มของต้นเกตนี้ มันไม่มีดอก สงสัยป้าจะได้สละออก เพราะว่ามันมีนกตัวใหญ่ๆแปลกๆที่มาอาศัยอยู่ในนี้ ป้าเห็นหลายครั้งนะคะ ที่มันบินออกจากตรงนี้ ตัวใหญ่จริงๆนะ เดี๋ยวก็สิว่าป้าเว้าโพด มันทอเป็ดนี่เด้ค่ะ จะเป็นนกหยังตัวใหญ่ แล้วก็ยาวเหมือนห่านน่ะ บินออกจากซุ้มนี้ไปตัวสีขาวนะคะ แล้วก็มีตัวสีดำด้วย มันมาอยู่ตรงนี้ มันรกมาก เหมือนเป็นรังของมันเลย ป้าก็เลยให้เขาตัดออกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเนี่ย ขนาดตัดไปครึ่งหนึ่งแต่น่าจะสละออกหมด อยู่ตรงนี้มันก็ไม่เหมาะ มันรกเกินไป คิดว่าน่าจะได้ตัดออกหมด เอาไว้เฉพาะหลังบ้านก็พอแล้วเกตนะคะ ดอกเกต ก็อยากได้ก็เอามาปลูกแหละ เมื่อก่อนนี้ต้นไม้ก็ยังไม่เยอะเนาะ ปลูกตอนแรกมันก็สวยดี เพราะว่ามันยังไม่โต แต่พอโตขึ้นมันเป็นสภาพแบบนี้ คงจะต้องตัดออกแล้วล่ะสำหรับต้นเกตนะคะ อันนี้พุ่มใหญ่ขึ้นมามันก็ไม่สวยงาม คุณลุงก็ต้องตัดออก ต้องการให้เหลือเป็นพุ่มเตี้ยนะคะ ให้เป็นพุ่มเตี้ยมันก็จะสวยดีอยู่ อันนี้คือเข็มใหญ่นะคะตรงนี้ ได้เวลาที่เราจะต้อง ก็ไม่เชิงว่าได้เวลาวันนี้ความจริงแล้วคิดว่าจะไม่ทำงานอะไรนะ วันนี้จะพัก แต่ว่ามันไม่มีเวลาทำ มันทำไม่ทัน เราก็ต้องทำวันนี้แหละ เผื่อจะได้โล่งนะคะ สวนจะได้โล่งดู แล้วพอดีหลานมาด้วยนะคะ หลานมาพัก <laughs> มาปีใหม่ มาบ้านก็ได้มาได้รับพระพร ยายก็อวยพรให้เยอะๆเลย ให้น้องปอมมีพระเจ้าอวยพรเยอะๆ ให้มีสุขภาพแข็งแรง เรียนหนังสือให้เก่งๆ เล่นกีฬาก็ขอให้ได้รับชัยชนะนะคะ อวยพรให้น้องปอมมากๆเลย มารับพรปีใหม่จริงๆเลยนะ น้องปอมมารับพรปีใหม่จากตาจากยาย ด้วยการทำความดี ทำความดีช่วยครอบครัวนะคะ ดีจังเลย อันนี้ก็ใช้มีดพร้าเลย มีดอิโต้เลยพี่น้อง มันกิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่เกินไปแล้ว มีดอิโต้ฟันเลย นี่แล้ว เอาแต่เข็มออกก่อน ยายมีแนวความคิดใหม่แล้ว มันเยอะ เนี่ย มันต้องตัดต้นเกตลง เดี๋ยวยายสิต้องจ้างช่างมาเฮ็ดเลยอันนี้ เจ้าของคือสิบ่กำลังบ่ถึง อะโหลโปเปล่า คันสมมุติว่าเข้ามาเบิ่งช่องกระท่อมชมจันทร์ช่างป๋องอยู่พิกัดใดน้อ อยากใช้บริการช่างทีมงานช่างป๋องอีกแล้วเด้อจ้า เพราะว่าต้นอันนี้นี่ ครูเปียกคือสิบ่เอาไว้แล้วล่ะ บ่าเปียกบ่เอาไว้แล้วเด้อจ้าเด้อ เนี่ย เพราะว่ามันรกเกินไป มีนกตัวใหญ่ๆแปลกๆมาอาศัยอยู่ แม่ยายก็ย้านติล่ะ เวลายายผ่านมามันก็บินจุดออกไปทางพุ้น ไม่เอานกน่ากลัว แต่ยายจะเอานกน่ารักไว้ที่นี่ เอาเฉพาะนกน้อย ตัวสวยๆก็มีเด้ ยายเคยเห็นปอม ตัวสีน้ำเงินเลย เหมือนสีน้ำเงิน สีจั่งใดล่ะ สีฟ้าแหม แขบดำแขบสีทองมื้อนั้นมันมากินน้ำ มันมาเล่นอยู่แถวนี้ โอ้ย น่ารัก แบบนี้ไม่กลัวหรอก มันเห็นมีน้ำตก มีบ่อน้ำ มีหยังมันก็มาอาศัยอยู่ สวนเหล่านี้จึงเป็นที่พึ่งพาอาศัยของสัตว์น้อยใหญ่ที่เป็นประเภทนกหนู กระรอกกระแตก็มีนี่แหละ มันแล่นเล่นอยู่นี่แหละ กระแตก็ได้ กระรอกกระแตแล่นเล่นอยู่นำกิ่งของไอ้ต้นเนี่ย กาละเวกเนี่ย ป้ามองลงมาจากบนบ้านก็ อู้ ซูม เห็นกระรอกวิ่งเล่นอยู่แถวกิ่งไม้ก็น่ารักดีเนาะ ก็อยากให้มาเล่นอยู่เป็นเพื่อน แต่บางทีมันก็มาทำลายผลไม้ของเรา ไม้ผล ไม้ดอกด้วย บางทีมันก็มาจิก
เลี่ยงเลี่ยงออกไป
นี่ป้าให้คุณลุงตัดต้นเต่าร้างออกจากตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ไม่ให้อยู่ เพราะว่ามันสูงขึ้นไปแล้วมันก็ไปบัง มันมีปัญหากับสายไฟนะคะ มีปัญหากับสายไฟก็ออกเลยนะคะ ตรงนี้ ออกไปเลย มันต้นใหญ่จนว่าได้ใช้มีดพร้าตัดพี่น้องเอ้ย สำหรับเต่าร้างงามเร็วเร็ว บัดยามเฮาปลูกกะรักษาดูแลกว่าจะใหญ่เนาะ แต่ว่าตอนนี้จำเป็นต้องตัดแต่งจ้า นี่คือหน้าตาของต้นเข็มใหญ่ของป้านะคะ หลังจากที่ตัดลงอย่างเยอะแล้วนะคะ มันก็จะเหลือทรงพุ่มเตี้ยแบบนี้ เดี๋ยวเกิดดอกเกิดใบมาใหม่คงสวยเนาะ นี่แหละจะได้สะอาดสวยงามขึ้นเนาะ
น้อยก็เอา
ตอนนี้คุณลุงก็กำลังแต่งเครือเถาออก มันอะไรนะ เกี่ยวกันวุ่นวายไปหมดเลยอ่ะ เครือเถาของกาละเวก แล้วก็รสสุคนนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ คุณลุงกำลังจะแยกออกจากกันให้มันเป็นพุ่มใครพุ่มเรา ตัดออกมาแล้วก็ยังเหลือ <laughs> เห็นไหม ก็ยังเหลือเครือเถาแห้งที่ตัดเอาไว้ ลงไม่ได้ ต้องใช้อะไรมาพยุง ถ้าดึงก็ได้ แต่ว่าหักแน่ๆ กิ่งลีลาวดี เราต้องดูแล ต้องระวังนะคะ เวลาดูแลสวนต้นไม้ต้นไร่อะไรนี่ ก็คือเราจะต้องมีอุปกรณ์ทำสวนในเรื่องของความสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ จะได้ไม่ต้องปีนป่ายขึ้นไปสูงๆ